ได้ยินคำว่าสีไนโตรมันคืออะไรครับมันต่างจากสีธรรมดาอย่างไรดีกว่าอย่างไรรบกวนหน่อยครับอยากรู้จริงๆครับผมครับ ถ้าในมุมแต่ถ้าซ่อมบอยซ่อมสีปะ
ไม่ก็ได้ไม่ได้ส้มอะไรครับเป็นเดี๋ยวนี้ครับเรื่องฮานสีนี่ผมเคลือบได้แค่โกนเล็กๆน้อยๆแล้วครับเป็นเพราะว่าไม่ที่มันไม่ค่อยได้ทำนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีที่จะทำเหมือนเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนก็ทำอยู่บ้างครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสีไนโตรกับสี สีอื่นเนี่ย
โพเลีย
ปัญหาที่เกิดอะในการใช้งานเวลาโดนเราแบบเห็นลูกกีตาร์ลูกค้ามาซ่อมเนี่ยแล้วปัญหาที่มันเกิดมาสำหรับโพลีกับ ไนโตรเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง
อืม ใน ไนโตรมันบอบบางกว่าก็เป็น ไนโตรมันจะบางกว่าถ้าพูดในเนื้องานครับผมเพราะว่าเหมือนโพลีมันจะหนากว่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาเคลือบแบบแข็งไงเป็น
อืม อืม
แต่ว่าไนโตรมันจะความเปิดของไม้อะไรอย่างเขาเรียกว่ารับมวลครับผมที่ว่ามันสั่นสะท้อนอะไรพวกเนี้ยการสั่นกันเนี่ยมันจะดีกว่า แต่โพลีเหมือนว่าครับผมมันจะตันตันหน่อยแต่ว่าการรักษาครับผมไอรักษาเคลือบหน่อไม้ไว้มันจะทนกว่าครับผม นั่นแหละหลักๆเลยครับผมแต่ โพลีนี้ถ้าเสียหายขึ้นมานี้ซ่อมยากนิดหนึ่งครับเป็นเพราะมันลึกอะครับมันหนา กว่าจะขัดแต่งซ่อมได้นี้โอ้โหแต่ว่าเหมือนโพลีนเหมือนอูทำผมเห็นอูพ่นแป๊บเดียว เออพ่นเคลือบใหม่ซ่อมไปพวกเนี้ยไม่ถึงกับยากครับเออ
เรื่องใหม่ อืม
อืมนั่นแหละที่ผมสังเกตนะไอ้นี่ก็คือที่ผมเคยเจออยู่ประจำมันครับผม
อืม
อืมนั่นแหละก็คือโพลีมันจะหนากว่าครับผม อ่า แต่ในโตมันจะบางหน่อยครับ
อืม
อืมครับ
คือไนโตรกับ คือสีไนโตรมันคือชนิดสีอ่ะ มันก็จะมีสีโพลียูเรเทนแล้วก็เป็นไนโตรเซลลูโลส มันต่างจากสีธรรมดาไอ้สีธรรมดามันก็คงจะหมายถึงโพลีเนี่ยเพราะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นโพลียูเรเทนอ่ะ
ใช่ครับกีตาร์ร้อย
แต่ด้วยความที่ แต่ว่า ใช่แต่ว่ากีตาร์โพลียูเรเทนมันก็จะมีลักษณะของ เนื้อสีที่ต่างกันนะ คือเอาง่ายๆคือหลักการง่ายๆเนี่ย มันต่างที่ความแข็งกับความนิ่มเหมือนกันง่ายๆแหละสมมุติว่าถ้าเกิดคุณไม่มองว่ามันคือไม่คุณไม่เรียกว่ามันเป็นสีแนวไหนนะ เขาว่าแข็งสุดกับนิ่มสุด อย่างสมมุติว่าอย่างไอ้คลิปล่าสุดที่ไอ้โจนี่มาไลฟ์ที่ร้านผมอะที่เอาโตไกอะมาขูดอะ กีตาร์โตไกอะนั่นแหละขูดออกมามันเป็นโพลีนะแต่ก็ยังนิ่ม มันก็ยังนิ่มแต่ว่ามันไม่ได้นิ่มแบบเนื้อมันไม่ได้เป็นแบบไนโตรแต่นิ่มกว่าโพลีบางแบบฉะนั้น ถ้าเรามองโพลีปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบอีกไนโตรก็จะมีหลายแบบอีก เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเข้าใจว่าคือพูดง่ายคือจากแข็งแล้วไปนิ่มลักษณะเนี้ยหรือนิ่มจนบางจนมันจางแบบ
อืม ครับ
แล้วมันก็จะมีเรื่องของความบางอีกคือนิ่มแต่หนาก็จะเป็นเหมือนพวก Gibson เหมือนกัน
ครับ
ขูดออกมาก็จะเป็นเหมือนเทียนเลยหนาๆแต่ถ้าเกิดว่าบางคือจมลงไปก็อย่างพวก
อ่าครับ ครับ
Strat relic ใช่ไหมที่อู่ทำเงี้ยมันก็จะจมลงไปในไม้เป็นสีแทบจะเข้าไปในไม้เลยอะไรเงี้ยนั่นก็คือบาง
ครับ ครับ
ไอ้ดีกว่ายังไงเนี่ยมันดีกว่า คือไอ้คำว่าดีกว่าเนี่ย คือทุกคนก็จะคิดว่าไนโตรมันดีกว่าแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า Fender มันแบ่งขั้นเป็นไนโตรคือรุ่นสูงอ่ะใช่ไหมฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่ามันก็ต้องดีกว่าเพราะมันก็แพงกว่าทุกอย่างใช่ไหมการทำต่างๆมันก็จะดีอีกอย่างก็ คือสีเวลามันเคลือบอยู่ กับ body เนี่ยเวลาเราดีดเนี่ย เวลามันสั่นเนี่ยอย่าลืมว่าไม้ไม่ได้สั่นอย่างเดียวอะไหล่ไม่ได้สั่นอย่างเดียวนะสีมันสั่นด้วยนะ มันสั่นไปที่สีด้วยฉะนั้นถ้าสีมันนุ่มเนี่ยมันก็จะมีความมันก็จะมี low แบบอุ๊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 ก็นึกถึง Gibson น่ะ สไตล์ Gibson เนี่ยคือเป็นสีไนโตรที่หนานะแต่นิ่ม อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบนุ่มหนาหนาหนึบหนึบอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของ น้ำเสียงของสี อันนี้พูดถึงน้ำเสียงนะเพราะว่าพูดถึงการแบบความเสียหายความการซ่อมเนี่ยคือบอยพูดไปแล้ว part นั้นนะอันนี้ผมพูดถึงเรื่องเสียง ทีเนี้ย ไอการที่สีไนโตรปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสีไนโตรแบบไหนก็คือมันอยู่ที่การผสมอีกใช่ไหมสีมันต้องผสมก่อนแล้วพ่นมันไม่ใช่แบบ เอามาแล้วก็ทาเลยใช่ไหมมันพ่นเลยไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีการผสมแล้วไอ้สูตรผสมเนี่ยมันก็คือ Gibson มันมีสูตรนี้ Fender มีสูตรนี้นี่สูตรนี้หรืออู่ก็มีสูตรนี้หรือช่างคนอื่นก็จะมีสูตรนี้สูตรมันจะต่างกันในการผสม แล้วเสียงมันก็สีมาโดนผสมปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดความนิ่มความแข็งอะไรที่มันต่างกันไปอีก แล้วก็ลักษณะของการพ่นอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้รู้เรื่องเพราะว่าต้องรออินโทนี่มาตอบอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความตรงนี้แล้วก็คือด้วยความที่คนเป็นคนเล่นเนี่ย
ครับ
ที่ได้ลองเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตรงเนี้ยฉะนั้นสีไนโตรเนี่ยมันเลยเป็นมิตรต่อเสียงกีตาร์เพราะว่ามันจะไม่ค่อยไปบังเสียงไม้ เพราะว่าสมมุติว่านี่หลักการง่ายๆบนตัวกีตาร์เนี่ย อะไรที่มันแข็งอ่ะมันจะกังวานถูกป่ะ มันจะกังวานกว่าฉะนั้นมันก็เหมือนกับ basswood กับ alder ทำไม alder มันถึงใสกว่ามันเลยถึงแบบหวานกว่าเพราะว่า basswood มันนิ่มกว่าลักษณะอย่างเงี้ย ฉะนั้นพอเวลาสีเนี่ยถ้าเกิดเราเอา alder มาแล้วก็เอาสี poly ฉาบลงเนี่ยสี poly มันแข็งถูกไหม ฉะนั้นเสียงที่ได้ยินอ่ะบางทีเราอาจจะได้ยินเสียงไม้ไม่เท่าไหร่ หรือเราอาจจะได้ยินเสียงไม้แล้วก็เสียงของสี poly ผสมกันไปด้วยออกเป็นเสียงนั้น อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ กีตาร์ที่แพงๆหรือกีตาร์ที่เป็นดั้งเดิมเขาใช้ไนโตรกันมันก็เลยกลายเป็นว่า มาตรฐานของกีตาร์ระดับ high-end อ่ะมันก็กลายเป็นไนโตรนั่นแหละ ลักษณะนั้นแต่อย่าลืมว่าไนโตรมันก็มีสูตรผสมนะ คือ ไนโตรมาแล้วผสมกับอะไรนี่คือแตกย่อยไปอีกซึ่งจะไม่เหมือนกันจะไม่เหมือนกันแต่นั้นแต่แล้วแต่อย่างเช่นไนโตรบน Martin ไนโตรบนกีตาร์โปร่ง Gibson ไนโตรบนนู่นนี่มันจะไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไนโตรก็คือไนโตรไม่ใช่ไนโตรคือไนโตรคือไนโตรใช่แต่ว่า เสียงที่ให้อ่ะมันต่างกันจากการผสมและการพ่นของช่าง ลักษณะเนี้ย คือประมาณนี้
บอยเขาเหมน ซ่อม Modify Setup อื่นๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้าน Pick Up เป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ custom กีตาร์ relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop USA ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสีด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์ แสดงสด test อุปกรณ์ ทำ custom กีตาร์และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube IG Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อ ๆ ไป